อ่ะมาเริ่ม
ดื้อดื้อดื
สวัสดีครับ้มึงต้องตื่นดื้อๆดิเหรอ
อสวัสดีค่ะ เออสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ก็สถานที่เปลี่ยนไปในระดับหนึ่งนะครับ
ใช่ขอขอบคุณสถานที่ดีๆสำหรับ 2530 Design Kitchen Stainless
ปรบมือ
นี่
อ่ะ
อยู่กับซีรีส์อะไรครับคุณแชมป์
Space Molly Netflix Squid Game ครับ
เออดึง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 นี่อันนี้บอกก่อน
โอ้โห อ่ะ ว่า
เป็นของพี่สาวของเรา
เป็นของพี่สาวเป็นผู้ให้การสนับสนุนช่องมาโดยตลอด
ในการรีวิวนะครับ
อ่า
ซึ่งเรามาดูกันตัวนี้จะเป็นซีรีส์ล่าสุดของ Molly Space 400% เนาะ
ใช่ ก็คือทำกับ Netflix Squid Game ก็คือต่อนนี้ออกอากาศถึงเฮ้ยใช้คำว่าออกอากาศโอ้
ใช โอ้ย
my god ออกอากาศกันอีก คือ ตอนนี้ล่าสุดมันก็ซีซั่น2 แล้ว
ใช่
ก็คืออันนี้ก็คือ feel แบบว่าในส่วนของงานเกาะกระแส ก็เลยแบบต้องรีบเข็นมา
เอ
เปิ๊บ
อแต่พี่แชมป์มันยังไม่ดูนะ
ยังไม่ดูกลัวเลือด
เพราะว่ากลัวเลื่อน
กลัวเลือด อันนี้คือกลัวเกิน
เออ
ก็อันนี้เป็น packaging นะครับของ
ใช
Space Molly ตัวนี้
่
400% และเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันว่า
นี่ไง
แบบใด อันนี้คือเป็นการรีวิวนอกสถานที่นะคะ มันก็จะ feel ในส่วนของไม่มีแท่นหมุนใด
อ่ะ
ต้องเรียกว่าอะไรนะ เหมือนจะใน seal
ใช่ไม่จริงๆมันซีล
<laughs> มัน seal
เอ อเรามาลุ้นกัน
แกะเลย
ใช่ซึ่ง
อุ้ยมือสั่นเอาจริง เพราะไม่ใช่ของตัวเอง
อันนี้มันเป็น 2ตัวธรรมดาใช่ไหม
ใช่สองตัวธรรมดา
ไม่มี secret ใช่ไหมไม่ได้สุ่ม secret โอเค
ไม่มี แต่มันสุ่มกวนอยู่นะ
เออ
มันก็จะมีน้องตัวโกโกวาคิซิซิมิตา
ไม่ใช่จริงๆแล้วน้องชื่อว่า ยองฮี
ยองฮี แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเป็นไอ้อะไรนะ ไอตัวทหาร Man Soldier
แมสโซนเจอร์ ซึ่ง
ตัวที่เป็นทหารอยู่ในเรื่อง
ใช่
ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องนี้จะได้อะไร
ที่แรกกะจะร้องเพลงให้ฟังแต่ก็กลัวติดลิขสิทธิ์
เมืองถ้าร้องเสียงนั้นนะพี่ว่าหลบสะบัด
เออ
แกะขอคัตเตอร์หน่อย
อ่ะ
ไม่เขาซีลอันนี้มาไง
อ๋อเหรอเดี๋ยวสักครู่นะนี่ไงนี่ไง
ใช่ พี่หนึ่งแกะ
เอ้ยขออนุญาตนะครับ
นับ1 ถึง 3แล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นตัวไหน เพราะว่าเอาง่ายๆ อันนี้มันสุ่มนะ คืออัตราส่วน1 ต่อ 1ซึ่งรอบนี้อัตราส่วนแม่งก็งง คือมีสิทธิ์ได้
อ๋อเขาดู
น้องโกโกวาคิซิมิตาหรือโซเจอร์
ใช่
มีอัตราส่วนแบบนี้
ใช่
มา
อ่ะนี่เปิดออกมาปุ๊บ ก็จะมีการ์ด
เป็นการ์ดค่ะ เปิดออกมาปุ๊บเป็นการ์ด
400% ก็จะเป็นการ์ดเลย
แล้วการ์ดนี้คือเปิดยังไงอ่ะ
นี่ไง
แป๊บนึงเดี๋ยวกาค่อยดู
โอเคโอเค
เอา
เอาตัวน้องออกมาเลย
เปิดโลงมาไม่ทำงี้ทำงี้
อ่ะ ขออนุญาตยืน
ปึ
ป
้
ึ้
ง
ง Oh my god
อุ้ย ให้มาเยอะมาก กันชื้น
แมว นี่
โอ้โห
เดี๋ยว
มาแป๊บหนึ่งมันต้องด้านนี้ปะ
ไม่ใช่ ว่าละ
อ่ะ
เดี๋ยวไปเอาคัตเตอร์ก่อน
อินซีลเกินไป เฮ้ยเธอมันแถมตัวเล็กมาให้ด้วยว่ะอ๋อนึกว่ามันแถมสลับกัน นี่คือเป็น 400% แล้วก็บวกตัวเล็ก เกินเบอร์เกิน
ขออนุญาตแกะนะครับอ้าว
อ่ะแกะยังไงไม่รู้เมื่อกี้ฉันทำอย่างเงี้ย
เอาเหรอเผื่อเหรออ่ะ
เผื่อไว้ก่อน เปิง กี่ข้างน่าจะประมาณ4ข้าง
ก็คือไม่ต่างอะไรกับ Labubu เลย
คราวก่อน Labubu เป็นไง
ก็ติดอย่างนี้แหละ
ไม่จะได้เวลาแพ็คกลับจะได้อย่างนี้ได้
มีสี่ข้างใช่ไหม
สี่ข้าง
อ่ะ
โอ้โห
อันทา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 น
อ่ะมา น้องยองฮี กูเกลียดชื่อจริง
ในซีรีส์ก็จะมีให้เป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่ตัว 100% กับตัว400เลย
ใช่เป็นตัวเล็กก็ตัว ถูก
เนาะ เฮ้ย
อ่ะ
ถือแล้วนะ
เดี๋ยวพี่แชมป์ให้ดูตัว
อ๋อ
นี้ก่อนแน่
อุ้ยตื่นเต้น
แล้วก็เปิดหน้ากากได้
มือสั่น
เหมือน Space Molly ทั่วไป
ใช่
แล้วก็มีหูเนี่ยหูมันจะเป็นข้างๆเป็นแบบเป็นลายผมเปียนะ
ทำไมฉัน
อันนี้เราเคยเปิดไหม
สเกลแพนด้าหรือเปล่า
เออเกินเบอร์เกิน
เลย
อ่ะ
นี่
มีปืนด้วยอ่ะ เดี๋ยววางไว้ข้างๆก่อน
นี
โชว์
่
โอ้โห
แทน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 
จากข้างล่างปะ
อ๋อมีอีก
Oh my god ไม่น่าเชื่อเลยว่าช่องเราจะมีปัญญาเปิด 400%
แนวอันนี้มันไม่ใช่จุ่มบ้านแล้วนะเดี๋ยวจุ่มคาลือห้า
อุ้ยเธอ นี่ข้างหลังมันเป็นเงินเว้ย
อุ้ย
ข้างหลังมันเป็นเงินในเกมอ่ะ
อันนี้เอาจริงๆนะยังไม่เคยเห็นตัวจริงเลย
จริง
นี่ยังไม่เคยเห็นตัวจริง
ไม่เพราะว่าตัวจริงอ่ะมัน
มันไม่ได้โชว์ปะ
ไม่ได้โชว์พี่ยังไม่เห็นตัวโชว์นะ
เออ
เออ
เฮ้ย
Oh my gosh
เฮ้ยสวยมาก
เอาปืนมาเอาปืนมา โอ้โห my god เกิน
อุ้ยขนลุก
อันนี้คือเปิดออกมาเลยปะ
ขออนุญาตแกะ ไงวะ
มันต้องไงวะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อือหือ
นี่
ไม่กอดเกิน
ไม่กอดเกิน
อ่ะแล้วอันนี้ คือยังไงมันดึงออกมาอย่างนี้หรอ
นี่ไง นี่
มันมีสกอตเทปอีกวะเนี่ย
ใช่
ทำไมมันซับซ้อนจังวะ
สกอตเทปนี่เห็นไหม ไม่มันก็ต้อง protect มา
อ่ะเธอขยับไป
อ่ะ
โอ้โห อ่ะตรงคอก็คาไว้อย่างนี้ก่อนละกัน
ใช่ใช่อ้าวมันออกได้เลยเหรอ
มันออกได้เลยปะ
เออวะ เดี๋ยวยกขึ้นใช่ไหม โอ้โห
มีซาวประกอบอ่ะ
เกินไป
พี่หนึ่งแกะปืนมา
เกินไป อันนี้ออกได้เลยนี่อย่างนี้มันเป็นในนี่
อ๋อมันมาแค่นี้หรอ
ใช่ น้องแสดงถึงความร่ำรวย
โอ้โห
อย่างชัดเจน
อ่ะ เอาข้างหลังก่อนเลยไฮไลท์นี่ มันมีเงินอยู่ข้างในนะเงินรางวัลของเกม
น้องคือเงิน เพราะว่า ใช้เงินรางวัลของเกม50ล้านปะ หรือ 500
กี่ล้าน
50ปะ
กี่ล้าน
อ่ะจำไม่ได้
กี่ล้าน
จำไม่ได้
กู
นี่
40,000 วอน
เอาไปแลกได้ปะ
40,000 ล้านวอน
อยู่
เฮ้ยนี่
ในกระสวยเลยนะ
หูขยับได้
เหรอ
หูขยับได้ จริงๆมันเรียกหูไหมจริงๆตรงนี้มันเป็นลายผมเปียไง
เออ
พี่หนึ่งจับ
ขึ้นมา เฮ
โอ้โห้ เฮ้ยแม่งเวลา
ย
มันตัวใหญ่มันสะใจตรงนี้นี่เอง
เออ
แน่ น้องชื่อ
มันล็อกได้เหรอ ยองฮี นะครับแล้วดูในตานะดูในตา
โห นึกว่าน้อง มัน
ในตาเป็นเลเซอร์นะ
เป็นตัวที่มันเป็นเลเซอร์อ่ะ นี่โอ้โห
ตัว material ก็
เกินเบอร์เกิน
เป็น
พลาสติก PVC เหมือนเดิม
PVC แต่ว่าเป็น PVC แบบ matte เนาะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวลองปิด
การไล่สีโอเคเลย
คือตอนเปิดอ่ะมันจะเป็นหน้ามอลลี่นะแต่ตอนปิดปุ๊บก็จะเป็น
นี่
เนี่ย แบบ
มีหน้าม้า
มีหน้าม้าโกโกวา
มีหน้าม้าของน้องยองฮี
ใช่
เนาะ ไหนดูกระสวยดิอ่ะให้ดูกระสวยยัง
ให้ดูแล้วก็สวยเนี่ยแล้วก็มีท่อต่อ
เฮ้ย
คือไปวางเยอะๆมันก็คงเน้นปริมาณเอ้าวางเยอะๆพี่หนึ่ง มา
<laughs>
ในเมื่อมันต้องวางเยอะๆ
ในเมื่อในซีรีส์มันอะ มีถึง2 ตัว
มีสองก็คือมียองฮีกับอะไรนะ
ยองฮีกับแมสโซนเยอร์เนาะเพราะฉะนั้นเอ้ยเดี๋ยวสิ
ไอตัว กับตัวทหาร เอาการ์ด
รอให้ดูการ์ดก่อน
อันนี้เดี๋ยวให้ดูลายผมข้างหลัง นี่
การ์ดมาเป็นซองนะ
ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่
<laughs> เอ้ยมันมีตัวเลขป่ะถ้าจำไม่ผิดว่าตัวที่เท่าไหร่
หรอ อู้นี่ไง
ใช่ป่ะตัวเลขป่ะ
นี่ อันนี้การ์ดเป็นโลโก้ของ Squid Game
เออ
แล้วก็เขียนว่า Space Molly อ่ะว่าได้ยองฮี
มันจะมีทั้งตัว 400แล้วก็ตัว 100นี่เอาตัว100มาด้วย
เนี่ย แล้วก็ตัว 100อ่ะ อันนี้อะไร อันนี้คืออะไรคู่มือเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ่ะมันบอกว่าขยับตรงไหนได้บ้าง
เอาเหรอ
มันบอกว่าขยับตรงไหนได้บ้างเนี่ย
เออว่ะ
เขียนหมดขยับหูได้แขนขาได้
เฮ้ย นี่ไงเวลาโชว์ก็ใส่ป้าย
ประกาศนียบัตรเนี้ยเหรอ เทียบกับยองน้อย
<laughs> ใช่เลย นี่ไงที่เขานับว่าถ้าเป็นตัวไหน400อ่ะมันก็คือเอาความสูงนั่นแหละ เท่าสี่
ได้เหรอวะอ่ะ 1 2 3 4.5 ค่ะ
ได้ท่านหนึ่ง สอง <laughs> แนวไม่มีเอฟเฟกต์
แนวไม่มีเอฟเฟกต์เลยอันนี้มันแบบว่าเฉพาะกิจเกิน
<laughs> เออ
นี่ก็ประมาณนี้
เหมือนเลยปะ
เหมือนเลยมันก๊อปกันมา
อ๋อ ยกเว้นในนี่ข้างในไม่มี
ข้างหลังไม่มีเงินนะก็คืออีน้องเนี่ยแพ้ไม่ได้เงิน
ต้องมีตัวใหญ่ <laughs> เลย โอเค
มา
ในเมื่อมีน้องยองฮีแล้ว เราจะพลาดน้องส่วนเยอะไปได้ยังไงตบมือสิคุณแชมป์เออ
ไม่เมื่อกี้กูกำลังยิงมุกเลยในเมื่อมีน้องยองฮีแล้วก็ต้องมีน้องยองจูด้วย
มันไม่ไง ใน
เดี๋ยวพี่แชมป์เก็บตัวนี้ก่อน
จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันเป็นแบบสุ่มเนาะ
มันสุ่มนะ
มันสุ่มนะ
ก็ตัวใครตัวมันแล้วกันนะคะอันนี้บอกตรง
เฮ้ย
ตัวใครตัวมันค่ะ
มันสวยเกิน
ไม่พี่เอาสรุปอันนี้ไว้ร้านใช่ไหมไม่ได้เอากลับบ้าน พี่หนึ่งแกะ ไม่เดี๋ยวไม่ใช่เปิดมาปุ๊บเป็นอียองสองนี่กูเงิบเลยนะ
อ้าว เขาการันตีไปแล้วใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
โอเค เอ้ย มา
เปิดค่ะ ปึ้ง
ตัวกล่องเหมือนกันทั้งหมดเลย มีการ์ด เหมือนกัน อ๋อไม่เหมือนนี่ไงเปิดออกมาปุ๊บเห็นเลย
อ๋อเปิดปุ๊บมันเห็นเลยนี่หว่า
เออว่ะ อ่ะ
อ่ะ
มา
วางไปค่ะ
ไม่อุ้ยตัวสีชมพู
อันนี้น้องเกิดใหม่ฮะ
มันดีว่ะ
อ่ะ
อ่ะมา
โชว์ อ่ะไอ้สกอตเทปอีกแล้วเอาสกอตเทปก่อนเอาสกอตเทปก่อน
เดี๋ยวเอาตัว
สี่ด้าน
ซึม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  นี่ชัด
แมงเรียวจัด
แน่นอน
เรียวจัดจัด
ก็จะได้รู้เลยว่าเขาติดสกอตเทปมาตรงไหนบ้าง นี่ เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะพี่หนึ่ง
อ่ะให้ดูตัว 100% ก่อน
อยากรู้ไอ้ซาริโอมีตัวเล็กปะไอ้ที่มันเป็นสุ่มซาริโออ่ะ
ไม่มี ไม่มี
อ่ะ ต้องไงเดี๋ยวเอาตัวเล็กอ่ะ
อ่ะเอาลงข้างๆเอ้ย น่าจะเหมือนกัน
ปึ้ง
นี
เดี๋ยว่
อ่ะ
อ่ะเธอเอาอันนี้ออก
อ่ะ
ยก
จับแล้วนะ
จับแล้วจับแล้ว
แหวนแน่แน่แน่โอ้โห
สี ทำไมสีมันขนาดนี้เนี่ย
ชมพูพริ้ง ชมพูพริ้ง ชมพูพริ้งมากๆเลย
สปริงมาก
อุ้ยสีมันจัดจ้านมากเลยอ่ะ
อ่ะแกะ อันนี้แกะไง
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อเนี่ยอันนี้ไม่มีโอ้ไม่ทำไมตาเขียวอะ มันมีในเรื่องมันยังไงปะ
ไม่มอลลี่ก็ตาได้ทุกสีอยู่แล้ว
ได้หมดสดชื่นเพราะกู collab ช่ำ
ได้หมดสดชื่น
กู collab ช่ำอยู่แล้ว
อ่ะ
อันนี้เธอเอาออกไงวะ ไอที่ถือปืน
นี่ไม่มันต้องแกะสักไอ้นี่ก่อน
มันงับสองด้านเหรอ ปืนอ่ะปืนแกะปืน
จริงๆอ่ะไอตัวเนี้ยมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมด้วยใช่ไหม
อ่ะ แล้วคือไม่อย่าไปชี้ช่องรวยให้ Pop Mart
เอาละ
เดี๋ยวมึงไปชี้ช่องรวยให้เขาอีกเดี๋ยวมาทีหลังนะโอ้โหสุ่มช่ำเลย
สุ่มช่ำเลยนะ
สุ่มไอ้น้องยองฮีด้วยสุ่มอีโซเยอร์นี่ 3 แบบอีกโอ้โห
แม่โซเยอะนี่
แค่นี้ก็ตื่นเต้นเกินละอ่ะข้างหลังก็เป็น เป็นไออะไรนะ
ว่ามันแบล็คพิงค์มากเลยอ่ะ
จริงมันไอกระป๋องเงินเหมือนกัน
มันสีเดียว สีเดียวกับแบล็คพิงค์เลยนะเนี่ย
Blackpink in your area
ใช่ไหม
ใช่ โอ้โห
นี่
อ่ะพี่หนึ่งถือตัวใหญ่ไปก่อนเดี๋ยวพี่แชมป์มาให้ดูตัวเล็กก่อนเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดู อ่ะอันนี้ก็เป็นน้องตัวเล็กนะครับเปิบ
มัน 100% เลย
นี่ข้างหลังคือข้างหลังไม่มีเงินนะก็คืออีนี้แพ้เกมไม่ได้เงิน
ไม่ใช่
เปิดออกมานี่
เฮ้ยมันเป็นสีชมพูที่ถูกต้อง
คือนี้ ก็
มันเป็นสีชมพูที่ถูกต้องใหม่ดูหน้าอกดิดูหน้าอกเหมือนกันนะ
คือเกมมันเศร้าหมองขนาดนั้น
ชื่อคำว่า อ๋อโปโก้เหมือนกันใช่ไหม
น่าจะเหมือนกัน เหมือนกันเหมือนเอ้ยไม่เหมือนว่ะอันนี้มันเป็นรูปบ้านอะใช่ป่าวะบ้านปะ
เอาเหรอ เออว่ะ
เป็นรูปคนอ๋อ อ่ะรู้ละรู้ละรู้ละอันนี้เขียนว่าอะไร เขียนว่า
โปโกะ โปโกะ
Space
โปโกะไหมอ่ะ
Space S P S E เขียนว่า Space มึงโปโกะอะไรอ่ะ
ก็นี่ POCO
ไหนวะ
เหี้ยว่ะ
Space เขียนว่า Space เออมันเขียน
เหี้ย
Space แล้วก็ข้างๆเป็นโลโก้
ไม่ได้
O สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมขัดถ้า
ใช่
X ปุ๊บก็คือ PlayStation
ใช่
เอออ่ะแล้วก็ข้างบนงับลงมา
เอ้ยตัวเนี้ยเขาทำให้เลียนแบบเหมือนในนี่เลยนะไอตัวที่มันเป็นหน้ากากจริงๆอ่ะ
มันจะมีแกะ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 ด้วยนะ หน้ากากมันหายใจได้ใช่ไหมเป็นคล้ายๆรูๆเออ
เออเออ เออ
เนี่ยแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมสามอันนี้มันแทนยศปะค
ใช่น่าจะเป็นยศขั้นของแต่ละดาไอ
ือ อันนี้น่าจะสูงสุดไหมสามเหลี่ยมเดี๋ยวต้องถามพี่ตาพี่มั่นใจ
เออ
เออ นั่นน่ะนี่แล้วก็มีปื
นี่
นด้วย รู้สึกมือมันมือมันก็ขยับแขนขยับขาได้
ขับขาได้
เอาลง
โอเคเราจะโชว์แบบนี้เลย
ถูก พี่หนึ่งเอาการ์ด
<laughs> เออ
ใหญ่มาก
400%ไหนตัวร้อยอยู่ไหนเอามาตั้งดิ
นี่
เอามาตั้งด้วยกันเลย
ปืน
อ๋อมันมีสติกเกอร์ติดด้วยนะตัวร้อยอ่ะอย่าลืมเอาออกเดี๋ยว
เออเดี๋ยวค่อยเอาออก
เออ
อ่ะวัดขนาด1 2 3 4.5
4.5เหมือนเดิม <laughs> อ่ะ อันนี้
ผู้ชนะรางวัลได้แก่
อ๋อแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบการันตี
ว่าแท้
มันเป็นการ์ดเออแต่ว่าไม่ได้เขียนหมายเลขใช่ไหม
อย่างเงี้ยหรอ เฮ้ยมันเขียน Product ID อยู่นะ
จริงเหรอ
เออ อ่ะไม่เป็นไร นี่ อันนี้เขียนว่า Mass Soldier O สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อ๋อเหมือนกัน
แล้วก็วิธีเล่นเหมือนกัน
วิธีเล่น
ไหนๆขอดูวิธีเล่นหน่อย
เหมือนกัน
รู้สึกว่ามันจะต่างกับตัวโกโกวานิดนึงเอ้าข้างๆหูมันขยับได้เหรอตรงเนี้ย
เอ้า เออใช่ไหม
ไม่ต้องหรอกคือพี่ว่ามันหมายถึงว่าให้เปิด
การเปิด
ไอ้นี่ออกมาได้แต่ของอันเนี้ย
แล้วดูขาดิเมื่อกี้เห็นขาแวบๆอ๋อไม่ได้ทำแค่มือกับหัว
ขาขยับได้ไหม เออ Frequent accessory may damage the product
ใช่
อ๋ออันนี้มันเตือนบอกว่าถ้าตัวปืนเนี่ยเสียบไว้ปุ๊บอะมันจะไอ้นี่กับตัว
ตัวอะไร
คือมันเหมือนพลาสติกมันกัดอันนี้มันเขียนเตือนไว้นะ
เอาเหรอต้องถอดออกเหรอ
ใช่ คือเวลาส่วนมากที่โชว์อ่ะเขาจะเอาปืนออก
โชว์ อ๋อมันจะหมายถึงว่าถ้าเสียบไว้
ไม่แต่ว่า มึงต้องโชว์แบบว่าเป็นแบบเป็นเดือนๆอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่ได้เอาหมายถึงความร้อนมันทำให้ละลาย
น่าจะแบบนั้นมั้งมันอาจจะลอกอ่ะเออเวลาโชว์อย่างนี้
อย่างนี้ใช่ไหมมันต้องโชว์อย่างนี้เหรอ ไม่มันก็ไม่ได้ไหมอ่ะ
ก็ไม่ได้ไง
เออ
อ่ะช่างมันเถอะ whatever
เออ
อ่ะเบื้องต้น
ไม่คือที่เขาบอกว่าอย่างเงี้ยเพื่อให้คนอ่ะออกมาเล่นบ้างอย่าตั้งแต่โชว์อย่างเดียวหรือเปล่า
รีวิวเอาแบบนี้ไว้ก่อน เลยอ่ะเปิดหน้าน้อง
เออ นี่ไหนเอามารวมมันดิเอามารวมกัน ในซีรีส์นี้ เอามารวมกัน
อ่ะ ขยับขยับ อ่ะ
เฮ้ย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 
ปึ้ง พี่หนึ่งจับไว้
เออ นี่ มันวางคู่กันแล้วมันแจ่มแมวจริงๆอันนี้ตาสีน้ำตาลเอ้ยตานี่ไงตาเลเซอร์
โอ้โห ตาเลเซอร์ตาเลเซอร์ อุ้ยเอาตรงๆนะอยากเปิดสติ๊กเลยอะ
เฮ้ย ไม่สิ
บัตรเครดิตเซ
<laughs> ตั้งนี้ตั้งนี้
เอาวางข้างกัน
เออ
มองเห็นไหมเอาเห็นอยู่เห็นอยู่
นี่ไง มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
เฮ้ย ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่แต่
โกโกวากิซึมิตา นี่เสียงมันได้จริงๆเลย
แล้วในเรื่องไม่มีคำว่าโกโกวาเลย
<laughs> ซึ่งโกโกวาไม่ใช่เดี๋ยวให้ความรู้ก่อนโกโกวามันเป็นคำที่
อันนี้งง
ของไทยที่พูดอย่างเดียวแล้ว
ใช่
Netflix อ่ะเห็นว่าโกโกวามันเป็นคำฮิตระเบิดก็เลยเอาคำว่าโกโกวามาโปรโมทจริงๆโกโกวามาจากคำว่า
ฮิตระเบิด ใช่
มูฮยองมูฮยองวาปะ
เออเอออะไรประมาณนั้นแหละมันลงท้ายด้วยวาเออ
มูฮยองวา ซึ่งมูฮยองวาเนี่ยในภาษามันเป็นแปลว่า
การละเล่นอะไรนะด
มันแปลว่าดอกชบาของจีน
อกชบาจีนเออเออ
ดอกชบาจีนซึ่งจริงๆในการละเล่นของตัว ซีรีส์เนี้ยมันบอกว่าดอกชบาจีนบานแล้ว
อืม บานแล้วก็คือใครถ้าพูดว่าบานแล้วปุ๊บใครขยับก็คือโดนยิงตาย
ขยับ โดนน้อง
น้องยิง
ยองฮี
น้องยีเออน้องยองย
ยองฮียิงตายเลย
ี ใช่นี่ไงเห็นไหมน้องกำลังยิง ไม่ก็ไหนไหนหันหลังดิหันหลังหันไปทางนู้นหันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
นี่ นี่
นี
จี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 แจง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 
่ โอ้โห
มันน่าจะแบบบิดคอได้เหมือนในหนังเนอะ
เอ้ยรู้สึกมันบิดคอได้นะ
ไม่กล้าว่ะ
รู้สึกมันบิดคอได้นะนี่ไง
เฮ้ย
นิดนิด
จริงเหรอ
มันจริงๆมันบิดได้แหละแต่มันแน่นมาก อ่ะไม่เป็นไร
เอามันหมุนคอได้ด้วยเหรอ
มันหมุนคอได้มันหมุนคอได้
เพราะว่าในเกมอ่ะมันต้องหมุนคอไง
โอ้โหในเกมนี่คือหันแบบ 180 องศา
แหว ฟิวฟิว
เออ เนี่ยเพราะว่าพี่จำได้ว่ามัน move เดียวกันกับตัวเล็กตัวเล็กมันหันคอได้
ตัวเล็ก ไหนลองดูดิ
อ้าวหัก
<laughs> ไม่ใช
มันแน่น่น่ะ
ใหญ่หันเลย
ไม่แต่จริงๆมันหมุนคอได้เพราะตอนนั้นเตอร์ติดพี่ก็เอามาหมุนคอ
เอาเหรอ
เออมันหมุนได้อยู่ เออ โอ้โหแล้วนี่ไงชุดเธอต้องสีชมพูต้องฝั่งนี้แล้ว
ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย
เออ มัวมากไม่อันนี้คือชุดกลัวอะไรชุดธีมนักโทษ
เปล่า <laughs> ใช่
เออ
เฮ้ยอย่าลืมไปดูกันนะซีไอ
ใช่สนุกมากเลยเพราะพี่แชมป์ยังไม่ได้เริ่มเลยกลัว
ซี กลัวนี่กลัวเลือดอีนี่กลัวเลือด
โดนช็อตแรกยิงกระบาลกูก็ปิดละพอเออนี่น่ารักโอ้โหไหนมาสู้กันดิ โกโกวาคิซึซิมิตา
<laughs> เอ้ยปากตาโอเคมันทำรายละเอียดตาแค่รายละเอียดตานี่ไง
ใช่ไหนเธอลองเอาปิดดิเธอลองปิดดิของเธอฝั่ง
นี่
มันแน่นอยู่นะอ่ะแล้วแป๊บนึงนะ
เอ้ยจริงๆอ่ะ
มันมีกิฟข้างบนด้วยนะเห็นปะเนี่ย
ไหน
สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมโอ เนี่ยดูในจอ
ไหนวะ
เห็นยัง
อ๋อแต่ชุดนักโทษไม่มี
เห็นปะ มันเป็นลายชุดนักโทษไม่มีก็เพ้นสามเหลี่ยมแล้วไง
เออว่ะ
ไม่แน่ใจว่าสามเหลี่ยมมันแทนยศปะถ้าจำไม่ผิดมันเหมือนจะถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะเป็นแทนแบบอะไรนะ
ใช่แล้ ว
อันไหนไม่รู้บนสุดอะ
ยศ ใช่มันคือยศ แต่ว่า
โอ้โห
เรายังไม่ได้ดูซีซั่น2ฉันยังไม่ได้ดูซีซั่น2เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปตามเก็บเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บ
อ่ะงั้นก็ประมาณนี้ครบแล้ว2ตัวแล้วประเด็นคือไปสุ่มนะจ๊ะ
อ่ะ ตื่นเต้นเกิน ใช่
ไปลองเส้นกับทางร้านดูว่าพี่แบบเปิดได้ป่ะเพราะอัตราส่วนมันคือ
<laughs> 1 ต่อ 1อ่ะ
มันเขียน1ต่อ1แล้วก็มันก็เขียนบอกว่าทุกๆ2 product อ่ะจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้ตัวหนึ่งก็คือเท่ากับว่ามันจะเป็นแบบว่า
ใช่
ใน 1 ลังอ่ะ
ก็หยิบอ่ะหยีมืออ่ะ
1ลังอ่ะมันจะมีโกโกวา6 สีชมพู 6ป่ะ
ไม่ ถ้าอยากได้พาไปสัก4คน
แล้วทำไม
แล้ว
ไม่พาไปสี่คนปุ๊บชมพูช่ำกูว่าอันเนี้ยตอนพนักงานหยิบอ่ะ
ชมฉ่ำ มันไม่ใช่แล้ว
เยี่ยมเกิน
อ่ะ
อ่ะโอเคงั้นก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้หาสินค้าดีๆมาให้รีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอีก
ครับโอเค
และเดี๋ยวขอบคุณสถานที่ดีๆอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ
นะ ครับว่าเลยครับ
2530 Design Slate at ที่ CDC อาคาร K หลังไดโซะใครอยาก built-in ชุดครัวมาดูได้
โอ้ยสปอนเข้าแล้วปะมือ
อุ้ย
โอเคสำหรับวันนี้
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บแต่แนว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 
เนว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 